หากคุณกำลังมองหาบ้านเดี่ยวในย่านบางบ่อ บางเสาธง หรือบางนา กม ยี่สิบหก ที่ออกแบบมาเพื่อเติมเต็มทุกวันของครอบครัว ทั้งในแง่ของดีไซน์ ฟังก์ชัน และทำเลศักยภาพ ขอแนะนำสราญสิริ บางนา บ้านเดี่ยว สอง ชั้น ดีไซน์ Urban Farmhouse ที่ได้รับแรงบันดาลใจจาก Cape Dutch Architecture สไตล์ยุโรป สวยสง่า สงบเสงี่ยม และเปี่ยมเสน่ห์ พร้อมเปิดประสบการณ์ใหม่ของคำว่าบ้าน ฟังก์ชันใหม่ที่ตอบโจทย์การใช้ชีวิตครอบครัวยุคใหม่ ไม่ว่าจะเป็น Semi Outdoor Balcony Bay Window หรือ Connecting Living Area ทุก detail ได้รับการออกแบบให้ครอบครัวใช้เวลาร่วมกันอย่างอบอุ่น พร้อมเชื่อมต่อกับธรรมชาติรอบบ้าน ก่อนอื่นเลย ผมต้องขอแจ้งให้ทราบก่อนนะครับ ว่าระหว่างเนื้อหาจะมี คิว อาร์ Code ปรากฏมาให้ท่านได้สแกนเพื่อลงทะเบียนนัดหมาย และรับสิทธิพิเศษมากมายจากทางโครงการนะครับ ซึ่งทางโครงการสราญสิริบางนา จะจัดเตรียมต้อนรับและพาชมโครงการในแบบ Exclusive แก่ท่าน ถ้าท่านสนใจ เราจะขอแนะนำให้ท่านทำการลงทะเบียนนัดหมายเพื่อความเป็นส่วนตัวโดยการสแกน คิว อาร์ Code นี้ได้เลยนะครับ โครงการมีแบบบ้านให้เลือกหลากหลาย ให้ตรงกับไลฟ์สไตล์ถึง ห้า แบบ ที่มาพร้อมพื้นที่ใช้สอยตั้งแต่ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ตารางเมตร ถึง สามร้อยสามสิบสาม ตารางเมตร สำหรับครอบครัวทุกขนาด จากบ้านหลังแรกไปจนถึงบ้านหลังสำคัญของชีวิต ซึ่งได้แก่ แบบบ้านซินเนีย มีพื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ตารางเมตร มี สอง ห้องนอนใหญ่ มี สาม ห้องน้ำ มีครัวไทย multi-function space ที่จอดรถสามารถจอดรถในร่มได้ สอง คัน เหมาะกับครอบครัวเริ่มต้นที่ต้องการความเรียบง่าย ฟังก์ชันครบ แบบบ้านเดซี่ มีพื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยหกสิบห้า ตารางเมตร มี สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ มีหน้าต่างแบบ bay window สามารถจอดรถในร่มได้ สอง คัน ตอบโจทย์ครอบครัวที่ต้องการพื้นที่พักผ่อน พร้อมมุมผ่อนคลายในบ้าน แบบบ้านคามิเลีย มีพื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ตารางเมตร มี สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ มี semi outdoor waiting area สามารถจอดรถในร่มได้ สอง คัน เหมาะสำหรับครอบครัวขยายที่ต้องการพื้นที่อเนกประสงค์มากเพียงพอ แบบบ้านฟรีเซีย มีพื้นที่ใช้สอย สองร้อยสี่สิบสาม ตารางเมตร มี สี่ ห้องนอน ห้า ห้องน้ำ พร้อมอ่างอาบน้ำจากุซี่ สามารถจอดรถในร่มได้ สาม คัน พร้อม อี วี Charger รองรับรถไฟฟ้าในอนาคต ตอบโจทย์บ้านสมัยใหม่ รองรับไลฟ์สไตล์และเทคโนโลยีที่อัปเดตชีวิตของคุณ แบบบ้านพีโอนี่ มีพื้นที่ใช้สอย สามร้อยสามสิบสาม ตารางเมตร มี สี่ ห้องนอน ห้า ห้องน้ำ พร้อมอ่างอาบน้ำจากุชี่ มีห้องพักผ่อนชั้นบน มี pantry มีห้องแม่บ้าน สามารถจอดรถในร่มได้ สาม คัน พร้อม อี วี Charger รองรับรถไฟฟ้า ที่สุดของความหรูหรา มีความเป็นส่วนตัว เหมาะกับครอบครัวใหญ่ที่ให้ความสำคัญกับความสะดวกสบาย โครงการบ้านสราญสิริ บางนา ไม่ได้มีความสวยงามลงตัวแค่ภายในบ้าน ที่นี่มาพร้อมพื้นที่ส่วนกลางที่ครบ และน่าอยู่ที่สุดในย่านบางนาบางบ่อ มีคลับเฮาส์ดีไซน์ Cape Dutch พร้อม co-working space มีสระว่ายน้ำระบบเกลือที่แยกสระเด็กสระผู้ใหญ่พร้อมจากุซี่ มีฟิตเนสครบครัน Education Playground สวนส่วนกลางขนาดใหญ่ มีแสนสิริ Backyard ที่ปลูกผักปลอดสารสำหรับลูกบ้าน ทุกพื้นที่ออกแบบมาเพื่อให้คุณและครอบครัวได้ใช้ชีวิตร่วมกันอย่างแท้จริง ปลอดภัยในทุกวัน ด้วยระบบ Life ยี่สิบสี่ จากแสนสิริ พร้อมระบบ Digital Fence รอบโครงการ ซี ซี ที วี Analytics และการ์ดทัวร์แบบเรียลไทม์ทุก สามสิบ นาที ที่นี่ระบบ Auto Gate และ Pass Tag แยกทางเข้าออกระหว่างลูกบ้านและผู้มาเยือน เพื่อความสะดวกและอุ่นใจสูงสุดแก่ผู้อยู่อาศัย โครงการตั้งอยู่ใกล้ทางด่วนบางนาตราดและบุรพาวิถี เดินทางสะดวกสู่ใจกลางเมือง ใกล้สนามบินสุวรรณภูมิ ใกล้นิคมอุตสาหกรรมหลายแห่ง รายล้อมด้วยแหล่งไลฟ์สไตล์และสถานศึกษาคุณภาพ เช่น เมกะบางนา เซ็นทรัลบางนา โฮมโปรสุวรรณภูมิ ตลาดบางบ่อ โรงเรียนนานาชาติอเมริกันสคูลออฟแบงคอก มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ มหาวิทยาลัยหัวเฉียว โรงพยาบาลบางบ่อ โรงพยาบาลบางนาสอง โรงพยาบาลศิครินทร์ ครบทั้งชีวิตในทำเลที่เชื่อมทุกจุดหมายได้ง่าย สราญสิริ บางนา คือจุดเริ่มต้นของบ้านที่ไม่ใช่แค่ที่ที่ให้ร่มเงา แต่เป็นสถานที่ที่ให้ความรักเติบโตทุกวัน เริ่มต้นเพียง หกจุดเก้าเก้า ล้านบาท พร้อมรับข้อเสนอพิเศษเมื่อจองวันนี้ ดังนั้นเมื่อคุณได้ชมภาพรวมของโครงการทั้งหมดนี้แล้ว รู้สึกว่านี่อาจจะเป็นบ้านที่คุณกำลังมองหา ก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code เพื่อลงทะเบียนรับสิทธิพิเศษเพิ่มเติมอีกมากมายได้เลยนะครับ ซึ่งเมื่อท่านลงทะเบียนแล้ว ภายใน สาม วันทำการ ก็จะมีเจ้าหน้าที่ติดต่อมาเพื่อให้ข้อมูลเพิ่มเติม และนำเสนอสิทธิประโยชน์ดังกล่าวให้แก่ท่านนะครับ สุดท้าย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ